MG S5 กล้ามาก เปิดราคาท้าดวล Deepal S05 เฉยเลย แถมในตัวท็อปเนี่ยแพงกว่าด้วยนะครับถึง 50,000 นะ อันนี้หมายถึงราคาปกติที่ไม่ใช่ราคาในงาน Thailand MOTOR Show รุ่นนี้มีอะไรดีบ้าง จริงๆแล้วน่าสนใจแค่ไหนถ้าเทียบกับ Deepal S05 และจะมีโอกาสดอยมากน้อยแค่ไหน คลิปนี้จะพาไปดูกัน ในเทียบเน้นๆ 7 จุดเด่น 7 จุดด้อย MG S5 เทียบกับ Deepal S05 ไปติดตามกัน สนใจออกรถจากแบรนด์ฉางอัน Deepal เชิญได้ที่ Deepal Petra Rangsit ตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินฝั่งขาออกอยู่ตรงข้ามศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตและสเปล Deepal Petra Rangsit เป็นบริษัทในเครือเพตรากรุ๊ปมีประสบการณ์ทางด้านยานยนต์มามากกว่า 30 ปี มีบริการครบวงจรทั้งฝ่ายขายศูนย์บริการรวมไปถึงศูนย์ซ่อมตัวถังและซ่อมสีที่พร้อมมากๆ และอย่าลืมปลายเดือนนี้ไปพบกับทีมงาน Deepal Petra Rangsit พร้อมรับโปรเด็ดๆได้ในงาน Thailand MOTOR Show 2025 นี้เลย ไปกันเยอะๆนะครับ ก่อนอื่นเริ่มต้นกันที่ 7 อย่างที่ MG S5 ด้อยกว่า Deepal S05 นะครับ เริ่มต้นกันที่อย่างแรกเลยคือขนาดมิติตัวถัง โดย Deepal S05 นะครับจะมาพร้อมกับขนาดมิติตัวถัง 4.62 นะครับ ความยาวนะกว้าง 1.9 สูง 1.6 เมตรนะครับ ระยะฐานล้อเนี่ยยาวถึง 2.88 เมตร ในขณะที่ Ground Clearance เนี่ยอยู่ที่ 169 มิลลิเมตร ส่วน MG S5 นะครับมาพร้อมกับขนาดมิติตัวถังเนี่ยยาว 4.47 กว้าง 1.85 สูง 1.62 ส่วนระยะฐานล้อเนี่ยยาว 2.73 เมตร ระยะ Minimum Ground Clearance เนี่ยอยู่ที่ 139 มิลลิเมตร ก็ดูจากขนาดมิติตัวถังแล้ว Deepal S05 ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่กว่าและยาวกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ อย่างที่ 2 ดีไซน์โบราณกว่า ตรงนี้นะครับเห็นได้ชัดจากดีไซน์ของ Deepal S05 เนี่ยค่อนข้างจะล้ำพอสมควรนะครับ โดยที่จะมาพร้อมกับฟังก์ชันมือเปิดแบบไฟฟ้านะแบบซ่อนแนบไปกับตัวรถ ในขณะที่ S5 เนี่ยยังคงเป็นมือเปิดแบบดั้งเดิมอยู่เลยนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของหลังคากระจกพาโนรามิกมาพร้อมกับม่านบังแดดแบบออโต้นะครับในขณะที่ MG S5 ยังคงเป็น Sunroof อยู่เลยนะครับแบบดั้งเดิมนะ นอกจากนี้ Deepal S05 เนี่ยก็ยังจะมาพร้อมกับกระจกประตูแบบ Frameless นะครับ พร้อมกับหน้าจอภายในเนี่ยแสดงผลแบบ Head Up Display ด้วย ในขณะที่ MG S5 ยังคงเป็นแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ ประตูก็ยังคงมีขอบอยู่นะ อย่างที่ 3 ในเรื่องของความจุสัมภาระด้านหน้านะครับ นั่นก็คือ frunk นั่นเอง Deepal S05 เนี่ยจะให้ frunk มาขนาดใหญ่แบบจุกๆแบบนี้เลยนะครับ ขนาดถึง 159 ลิตรนะในขณะที่ MG S5 ไม่มี frunk นะครับ ถัดมาอย่างที่ 4 นะครับ ในเรื่องของออปชันความสะดวกสบายแบบล้ำๆนะ ที่ Deepal S05 เหนือกว่า MG S5 อย่างแรกเลยคือกระจกมองข้างของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับฟังก์ชันปรับองศาอัตโนมัติเมื่อถอยหลังนะครับ ในขณะที่เบาะคนขับมาพร้อมกับฟังก์ชันปรับดันหลังแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ2ทิศทาง ส่วนเบาะข้างคนขับเนี่ยมาพร้อมกับที่รองขาสามารถปรับแบบไฟฟ้าได้2ทิศทางกันเลยทีเดียวเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนข้างคนขับเนี่ยยังมีระบบ Memory Seat และก็ Welcome Seat มาให้ด้วยนะสามารถเข้าและก็ออกตัวรถได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว Deepal S05 นะครับมาพร้อมกับไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารหรือว่า Ambient Light เนี่ยมีทั้งหมด 64 สีกันเลย มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ Eco Comfort Sport และมีทีเด็ดตรงที่สามารถ Customize ได้ด้วย มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสนะครับ Touch Screen ขนาด 15.4 นิ้วแบบ Sunflower นะสามารถหันหาคนขับหรือว่าคนข้างคนขับได้ด้วย Deepal S05 นะครับมาพร้อมกับลำโพงถึง 14 ตัว ในขณะที่ MG S5 ให้มาแค่ 6 ตัวเท่านั้นเอง นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบบันทึกวิดีโอขณะขับขี่รอบทิศทางของตัวรถกันเลยทีเดียวนะครับ 360 องศา และนี่ก็คือทั้งหมดที่ฟังก์ชันออปชันล้ำๆของ Deepal S05 ที่เหนือกว่า MG S5 ถัดมาเรื่องที่ 5 นะครับที่ MG S5 ด้อยกว่า Deepal S05 คือเรื่องของการชาร์จไฟนั่นเองนะครับ โดยที่ Deepal S05 เนี่ยจะรองรับการชาร์จ DC กำลังสูงสุดถึง 151.5 กิโลวัตต์นะครับ ชาร์จจาก 30-80% เนี่ยใน 15 นาทีได้ระยะทางขึ้นมา 235 กิโลเมตร MG S5 นะครับด้อยกว่าเล็กน้อยนะ รองรับการชาร์จแบบ DC สูงสุดเนี่ย 140 กิโลวัตต์ ชาร์จ 30-80% เนี่ยใน 20 นาที แต่ว่าได้ระยะทางขึ้นมาเยอะกว่านะครับ 275 กิโลเมตรนะ มาถึงอย่างที่ 6 นะครับ Deepal S05 เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบควบคุมตัวรถจากระยะไกลนะครับ ซึ่งสามารถเข้าและออกซองจอดได้จากแนวตรงแบบอัตโนมัติ และสุดท้ายนะครับเรื่องที่ 7 ที่ MG S5 ด้อยกว่า Deepal S05 นะครับคือเรื่องของความคุ้มค่าเงินนั่นเองโดยที่ Deepal S05 นะครับราคาที่จีนเนี่ยขายอยู่ที่ 680,000 บาทนะครับราคาไทยนะครับขายอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับหรือบวกขึ้นมาอยู่ที่ 32% ในขณะที่ MG S5 รุ่นท็อปนะครับราคาขายที่จีนเนี่ยขายอยู่ที่ 686,000 บาท แต่ว่ามาขายไทยนะครับราคาอยู่ที่ 949,900 บาท หรือบวกขึ้นมาอยู่ที่ 38% นะครับย้ำอีกทีนึงว่าอันนี้เป็นราคาปกติที่ไม่ใช่ราคาในช่วงโปรของงาน Thailand MOTOR Show นะครับ ถัดมามาดูในเรื่องของ 7 อย่างที่ MG S5 เหนือกว่า Deepal S05 มานะครับ แน่นอนว่าเรื่องแรกคือเรื่องของ Lifetime Warranty นะครับ คือการรับประกันแบตเตอรี่ มอเตอร์ และชุดควบคุมตลอดชีพนั่นเอง ในขณะที่ Deepal เนี่ยรับประกันแค่ 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตรนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน อย่างที่2นะครับเรื่องของแบตเตอรี่และระยะทางในการวิ่งนะครับรุ่นท็อปเนี่ยชัดเจนว่า MG S5 นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 64 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ 550 กิโลเมตร NEDC ในขณะที่ S05 เนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 56.1 กิโลวัตต์อาวเท่านั้นเองนะครับและวิ่งได้อยู่ที่ 470 กิโลเมตร NEDC ก็ต่างกันอยู่ที่ราวๆ 80 กิโลเมตร ถัดมาอย่างที่ 3 นะครับที่ MG S5 เหนือกว่า Deepal S05 เรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนั่นเอง โดยที่ MG S5 นะครับจะมาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังนะขนาด 180 กิโลวัตต์ 240 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรกันเลย ในขณะที่อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยทำได้ภายใน 6.1 วินาที top speed 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Deepal S05 นะครับมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังเช่นเดียวกัน แต่มอเตอร์เล็กกว่านะ 175 กิโลวัตต์ 238 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร ส่งผลให้อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยทำได้ช้ากว่านะครับ อยู่ที่ 7.3 วินาที top speed เท่ากัน 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดมาอย่างที่ 4 นะครับ เรื่องของ Option Active Grille MG S5 จะมาพร้อมกับฟังก์ชัน Active Grille นะครับ คือตัว Grille เนี่ยสามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้เองเลยนะครับ ในขณะที่ Deepal S05 เหมือนจะไม่มีฟังก์ชันนี้นะ แต่ว่าที่จีนเนี่ยมีนะครับ มาถึงอย่างที่ 5 นะครับที่ S5 เหนือกว่านั่นก็คือเรื่องของเบาะคนข้างคนขับเนี่ยสามารถปรับแบบไฟฟ้าได้ถึง 6 ทิศทาง ในขณะที่ Deepal S05 ได้แค่ 4 ทิศทางเท่านั้นเอง อย่างที่ 6 นะครับในเรื่องของฟังก์ชัน Kick Sensor นั่นเองของฝาท้ายนะ คือ MG S5 เนี่ยนอกจากจะมาพร้อมกับฝาท้ายแบบไฟฟ้าแล้วยังให้ฟังก์ชัน Kick Sensor มาให้ด้วยนะครับเตะเปิดได้แบบสะดวกสบายแบบนี้เลยนะครับในขณะที่ Deepal S05 ไม่มี และสุดท้ายอย่างที่ 7 นะครับในเรื่องของศูนย์บริการหลังการขายการตั้งโรงงานรวมไปถึงความยั่งยืนในการทำธุรกิจในประเทศไทย MG นะครับเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับโชว์รูมเนี่ยที่มีทั้งหมดตอนนี้นะครับคร่าวๆคือ 153 โชว์รูมทั่วประเทศไทย ส่วนโรงงานนะครับสร้างเสร็จแล้วก็มีประสบการณ์ผลิตในไทยมาแล้วกว่า 7 ปี ทางฝั่ง Deepal นะครับมีศูนย์บริการนะครับหรือว่าโชว์รูมตอนนี้นะอยู่ที่ 37 แห่งทั่วประเทศนะในขณะที่โรงงานเพิ่งสร้างเสร็จเองนะครับในช่วงต้นเดือน 3 ที่ผ่านมานี้เอง ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเทียบ 7 จุดเด่นและ 7 จุดด้อยของ MG S5 เมื่อเทียบกับ Deepal S05 ชาวช่องคิดว่าฝั่งไหนมีน้ำหนักมากกว่ากันนะครับยังไงลองคอมเมนต์มาบอกแอดมินหน่อย ทั้ง 2 รุ่นนะครับดูรวมๆแล้วเนี่ยเหมือนจะเลือกยากอยู่พอสมควรนะถ้าดูดีๆเนี่ยเหมือนจะเจาะลูกค้าคนละแนวกันเลยโดย MG เนี่ยจะเน้นลูกค้าในส่วนของลูกค้าแบบ safe zone นะครับโดยที่จะเน้นในเรื่องของมีอะไหล่หาง่ายนะครับมีประกันแบตเตอรี่แล้วก็ชุดมอเตอร์ควบคุมเนี่ยตลอดชีพรวมไปถึงมีโชว์รูมเยอะแล้วก็มีโรงงานที่มีประสบการณ์พอสมควรและที่สำคัญคือเน้นเรื่องของสมรรถนะในการขับด้วยนะครับสำหรับสาวก MG S5 ส่วน Deepal S05 นะครับลูกค้าที่เลือกเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของดีไซน์นะครับที่มีความสวยงาม มีความ luxury รวมไปถึง modern ด้วย จะเน้นในเรื่องของความเป็นรถไฟฟ้านะครับมีออปชันแบบล้ำๆรองรับการชาร์จไวแบบ 3C นะครับรวมไปถึงมีลูกเล่นหรือว่าออปชันเด็ดๆ อีกมากมายเลย และที่สำคัญคือราคาถูกกว่าด้วย 50,000 บาท ส่วนในเรื่องของโอกาสที่จะดอยนะครับ ผมมองว่าในส่วนของ MG เนี่ยยังมีโอกาสเยอะอยู่พอสมควรนะที่อาจจะดอยได้เลย ผมมองว่าอาจจะมี 100,000 ถึง 150,000 บาทกันเลยนะครับ มีโอกาสสูงมาก ส่วน Deepal S05 นะครับผมมองว่าเปิดราคามาแบบนี้กับสิ่งที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มค่าเงินพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยมองว่ามีโอกาสน้อยกว่าที่จะดอยแบบเยอะๆนะครับ อย่างมากก็น่าจะเป็นแค่หลักหมื่นนะแอดมินมองว่าอย่างนั้นนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดจาก GTfamilyxEV คลิปนี้นะครับ แล้วชาวช่องล่ะครับ ดูจบแล้วเลือกรุ่นไหนเหตุผลเพราะอะไรยังไงคอมเมนต์มาบอกแอดมินหน่อยนะครับ รออ่านอยู่ทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคย ก่อนจากกันเหมือนเช่นเคยหากชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไปนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ